ใครอยากได้เครื่องดูดฝุ่นไร้สายระดับเรือธง ดูคลิปนี้ให้จบนะครับ ดีมมีเจ้า TROUVER Power 11 มาแจกกันด้วย สวัสดีเพื่อนๆชาว NEXT TECH นะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับดีมครับผม วันนี้นะครับดีมตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆ ที่จะได้ Unbox และก็รีวิวเจ้า TROUVER Power 11 เครื่องดูดฝุ่นไร้สายระดับเรือธงเลยทีเดียว ต้องบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ในเครือ Ecosystem ของ Xiaomi นะครับ เป็นแบรนด์ใหม่เปิดตัวใหม่เลยนะฮะ ต้องขอบคุณสปอนเซอร์ที่น่ารักของเราอย่าง Youpin Thailand Store นะครับ ที่ส่งมาให้ NEXT TECH ได้ Unbox และก็รีวิวเป็นแบรนด์แรกของไทยเลย แต่ก่อนที่เราจะเริ่มแกะกล่องกันนะครับ ดีมขอแนะนำแบรนด์ TROUVER นิดนึง TROUVER เนี่ยเป็นแบรนด์ใหม่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆ ร้อนๆเลยนะครับ เป็นแบรนด์เครื่องใช้ไฟฟ้าจะมีผลิต line product ออกมามากมายเลย ตอนนี้เนี่ยเขาจับมือร่วมกันกับ Xiaomi นะเขาจะเจาะกลุ่มตลาดเป็นคนรุ่นใหม่โดยเฉพาะทั้งในด้านนวัตกรรมนะครับดีไซน์เราจะเห็นว่าทันสมัยมากดูกล่องดีมันเท่มากสวยมากเลยนะ มาแกะกล่องไปพร้อมกันเลยดีกว่าครับพอเราแกะกล่องมาแล้วนะครับ เราก็จะได้กล่องอีกสองกล่องนะซึ่งกล่องแรกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดูดฝุ่นครับ กล่องที่สองนะครับก็จะเป็นกล่องขาตั้งเครื่องดูดฝุ่นของเรานั่นเอง ซึ่งขาตั้งนี้นะครับไม่ต้องเจาะกำแพงเลยนะ พอเราวางไว้กับพื้นนะครับ เราก็สามารถเก็บเครื่องดูดฝุ่นไว้สวยๆเท่ๆได้เลย มาดูของข้างในกันดีกว่า กล่องแรกนะครับจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นนะ พอเราแกะกล่องมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีคู่มือนะครับมีหลายภาษาเลยทีเดียวแล้วก็มี Care Tips นะครับ การดูแลรักษาเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แล้วก็อะไรที่เราไม่สามารถดูดได้นะครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็จะเป็นตัวด้ามนะครับ ที่เราสามารถถอดใส่ได้นะครับ สีก็จะเป็นสีส้มๆแดงๆนะครับ แล้วก็สีขาวนะ สวยมากนะครับ โอ้ วัสดุดูดีเลยแหละ ต่อมานะครับ เราก็จะเห็นว่ามีตัวหัวเปลี่ยนด้วยกันอยู่สามหัว ก็จะเป็นหัวแปรงนะครับ ที่ลดขึ้นลดลงได้ หัวเล็กครับแล้วก็ตัวหัวใหญ่ที่เป็นหัวหลักของเรา แล้วก็จะมีสายชาร์จนะครับ วัสดุโอเคเลยนะ ไม่กองแก๊งดูดีมากนะครับ และอย่างสุดท้ายนะครับ ตัวเครื่องดูดฝุ่นของเรานั่นเอง โอ้ สวยงามมากเลย เดี๋ยวเรามาดูไปทีละอย่างกันเลยนะครับ ว่าสเปคเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกนะครับ เพื่อนๆดูตัว Care Tips นะครับ เขาจะสอนนะครับว่าเราจะทำความสะอาดเครื่องดูดฝุ่นของเรายังไง ดูแลรักษายังไงลองไปอ่านกันดูนะสำหรับหัวแบบแรกที่ดิมจะแนะนำคือหัวนี้เลยครับ หัวแบบดูดตามซอกตามมุมที่เราเข้าไม่ค่อยถึงนั่นเองครับ ดีมชอบมากๆ เพราะว่านอกจากหัวแบบไม่มีแปรงแล้วเนี่ย มันยังมีหัวแปรงที่เราชอบทำหายบ่อยๆด้วยนะฮะ ซึ่งเป็นแบบ ทู in วัน รับรองไม่หายแน่นอนครับ แต่มันยังมีเรื่องความฝืดของการดึงเข้าดึงออกนิดนึงนะ หัวที่สองครับเป็นหัวดูดไรฝุ่นครับ ตัวนี้เนี่ยสามารถกรองฝุ่นได้ถึง เก้าสิบ เก้าจุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เหมาะสำหรับดูดในห้องนอนบริเวณเตียง บริเวณโซฟานะครับสำหรับหัวที่สามนะครับเป็นหัวดูดหลักของเราเป็นหัวดูดพื้นหรือดูดพรมนั่นเองนะครับดีไซน์สวยมากนะครับดิมชอบมาก ตัวแปรงเองเนี่ยก็จะมีทั้งขนนุ่มนะครับแล้วก็ขนแข็งนะครับซึ่งจะช่วยในการใช้งานได้ดียิ่งขึ้นครับตัวคอเองก็สามารถหมุนได้นะครับสามารถใช้งานได้ง่ายมากนะครับแล้วก็มีตัวพลาสติกช่วยพยุงเป็นสปริงด้วยนะต่อมานะครับจะเป็นสายชาร์จนะครับตัวนี้เนี่ยเขียนว่า Input อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อยสี่สิบ โวลต์นะครับแล้วก็ Output เนี่ยสามสิบ โวลต์นะครับผม ยี่สิบสี่ วัตต์มาดูหัวใจหลักของตัว TROUVER Power สิบเอ็ด กันก็คือเจ้าตัวนี้นั่นเองต้องบอกเลยว่าพอดิมแกะกล่องออกมาดิมค่อนข้างประทับใจในเรื่องของการดีไซน์น้ำหนักนะครับแล้วก็การใช้สีมากๆน้ำหนักเบามากนะครับตามสเปคเนี่ยคือ หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับแต่ดิมแอบไปชั่งมานะครับมัน หนึ่งจุดสี่ห้า ครับผม <laughs> ที่น้ำหนักเบาได้ขนาดนี้เนี่ยเพราะเขาใช้มอเตอร์เทคโนโลยีใหม่อย่าง New Aero สี่จุดศูนย์ High Speed นะครับซึ่งเป็นพลังดูดแบบไซโคลนมีแรงดูดสูงถึง สองหมื่น พี เอ เลยนะเรียกว่าชน interbrand ได้แบบสบายๆเลยนะครับนอกจากนี้เนี่ยความเร็วในการหมุนของมอเตอร์เนี่ยสูงถึง หนึ่งแสน รอบต่อวินาทีเลยครับผมอย่างที่สองคือการใช้งานมันค่อนข้างง่ายนะในเรื่องการถอดกระบอกเนี่ยกดปุ๊บถอดปั๊บเลยนะสมมุติเราจะต้องการทิ้งขยะใช่ไหมครับกดปุ่มเดียวมันก็ไหลลงมาเรียบร้อยแล้วครับนอกจากนี้เราจะทำความสะอาดมันก็ง่ายมากด้วยทั้งกระบอกถังทั้งตัวกรองหยาบแล้วก็ตัวกรองละเอียดสามารถถอดล้างได้หมดเลยครับ การประกอบคืนก็ง่ายครับ สามารถใช้งานได้ง่ายจริงๆคนแรงน้อยๆเด็กยังใช้ได้เลยสำหรับดีมนะสำหรับตัวแบตเตอรี่เองนะครับก็ให้มาถึง สองพันห้าร้อย มิลลิแอมป์นะครับแล้วก็ถอดออกมาชาร์จได้ด้วยนะครับถ้าเกิดใครที่อยากมีแบตสำรองไว้ใช้สับเปลี่ยนไปมาก็สามารถซื้อเพิ่มเติมได้เพราะตัวกล่องมีแค่อันเดียวครับผมเขาบอกว่าสามารถใช้งานได้ต่อเนื่องหนึ่งชั่วโมงนะครับด้านหลังยังมีจอ แอล ซี ดี นะครับแบบเรียลไทม์บอกเลยว่าแบตของเราเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็ปุ่มนี้เนี่ยจะเป็นปุ่มเพิ่มลดลมดูดนะครับเลือกได้มีระดับหนึ่งระดับสองและก็ระดับสามส่วนปุ่มทางด้านบนนะครับเป็นปุ่มล็อก ล็อกอะไรเหรอครับปกติเราดูดฝุ่นใช่ไหมครับเราก็ต้องกดค้าง มันถึงดูดใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยครับเราสามารถกดปุ่มล็อกปุ๊บกดทีเดียว แล้วก็ปล่อยค้างได้เลยครับไม่เมื่อยมือแน่นอน นอกจากนี้ระหว่างที่เราล็อกไว้เนี่ยเราสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับผมอีกเรื่องหนึ่งที่จะไม่พูดก็คงไม่ได้นะครับดิมรู้สึกว่าทาง TROUVER Power สิบเอ็ด เนี่ยใช้วัสดุที่ดีมากนะครับ เคาะไปเนี่ยคือแบบไม่มีความกองแก๊งเลยนะครับทุกอย่างคือแข็งแรงมากนะครับให้ความแน่นให้ความรู้สึกว่ามันพรีเมียมนะแล้วก็ดีไซน์ทันสมัยสวยอ่ะการใช้งานจริงเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองไปด้วยกันดีกว่าครับ หลังจากที่เราประกอบขาตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ประกอบตัวเครื่องดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วนะ ตัวด้ามนะครับก็จะมีตัวฐานเนี่ยล็อกไว้นะ แล้วก็ตัวหัวดูดฝุ่นหลักเนี่ยก็จะมีฐานล็อกไว้เช่นเดียวกัน สิ่งหนึ่งที่ดิมชอบมากๆของขาตั้ง TROUVER Power สิบเอ็ด นะครับ เราไม่ต้องกังวลเลยครับว่าหัวเปลี่ยนจะหาย เขาคิดมาแล้วครับ เราสามารถเก็บอย่างนี้ก็ได้ครับ เก็บอย่างนี้ก็ได้ครับ มีหลายมุมให้เราเลือกเลยว่าเราชอบแบบไหนอยากวางมุมไหนยังไงนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยดิมจะเอาตัวนี้มาเก็บไว้ข้างหลัง ก็จะช่วยพรางตาได้เยอะเลยครับ ดิมรู้สึกว่าการที่ TROUVER Power สิบเอ็ด ตัวนี้เนี่ยให้ขาตั้งแบบนี้มาไม่ต้องเจาะกำแพง ติดตั้งได้ง่าย แล้วก็รู้สึกว่าเออมันจัดเก็บได้เป็นระเบียบสวยงามไม่เกะกะตาครับผม เดี๋ยวดิมจะมาสรุปข้อดีข้อเสียหลังจากที่ดิมได้ลองใช้งานจริงให้เพื่อนๆฟังนะครับ ข้อแรกเลยดิมรู้สึกว่าดีไซน์เนี่ยสวยมากออกแบบมาได้ดีมาก การใช้วัสดุก็ดีเช่นเดียวกัน ไม่มีความกองแกงเลยนะครับ วางไว้มุมไหนของบ้านก็รู้สึกว่ามันสวยไม่ขัดตา ข้อสองนะครับ น้ำหนักเนี่ยค่อนข้างเบามากนะครับ เมื่อเทียบกับเครื่องดูดฝุ่นไร้สายที่ดิมเคยใช้งานมา ข้อสามนะครับการใช้งานเนี่ยถือว่าง่ายมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการถอดตัวถังเครื่องดูดฝุ่นนะครับ การเอาไปล้างนะครับ การตากแล้วมาใส่ได้เลยนะครับ การประกอบต่างๆก็ประกอบได้ง่ายมาก ไหนจะตัวขาตั้งก็แถมมาให้อีกนะครับ ไม่ต้องไปเจาะผนังด้วย ข้อสี่นะครับ แบตเตอรี่สามารถถอดออกไปชาร์จได้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเนี่ยรู้สึกว่า เอ้ย เราต้องทำงานบ้านหนักๆนะครับ มีบ้านหลังใหญ่นะครับ ต้องการแบตเตอรี่ในการสลับสับเปลี่ยนนะครับ นี่รู้สึกว่าตัวนี้ตอบโจทย์มากเลย เรื่องที่ห้าครับกำลังของมอเตอร์ในการดูดฝุ่นครับ ดิมรู้สึกว่ามันเริ่มแรงตั้งแต่เลเวลแรกเลย แต่เสียงอ่ะกลับไม่ดังมากนะครับ รู้สึกโอเคมาก จริงๆตัวเสียงตัวเนี้ยมันจะมาดังจริงตอนที่เราเปิดแบบ max ที่สุดก็คือขั้นที่สามครับผม มาดูข้อเสียเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับ ที่ดิมรู้สึกแอบขัดใจเล็กๆนะ ข้อแรกเลยนะครับ ตัววัสดุเนี่ยแม้จะเป็นเกรดดีนะครับ แต่ด้วยความที่ว่ามันเป็นสีขาวด้านนะ มันมีโอกาสที่จะเปื้อนได้ง่ายครับ ข้อสองครับ ตัวจอ แอล อี ดี ที่โชว์แบตเตอรี่เนี่ยมันไม่ได้ real time ขนาดนั้น ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันจะลดให้เราเห็นเนี่ยทีละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ไม่ใช่ทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ข้อสามครับ มันมีเศษจับบริเวณตัวถังดูดฝุ่นของเราด้วยนะ ตัวเนี้ยที่จะเป็นแรงดูดนะครับ มันไม่เข้าไปในถัง อันเนี้ยเวลาเราแกะออกมาทำความสะอาดก็ต้องระวังฝุ่นมันหล่นนิดนึงครับผม จบไปแล้วนะครับสำหรับการ unbox และรีวิวเจ้า TROUVER Power 11 เครื่องดูดฝุ่นไร้สายระดับเรือธงกันเลยทีเดียว ส่วนตัวค่อนข้างประทับใจนะครับ แล้วก็หวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการให้เพื่อนๆตัดสินใจได้นะครับ โดยราคาของ TROUVER Power 11 ตัวนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับที่จะใช้งานเจ้า TROUVER Power 11 ตัวนี้ สามารถสั่งซื้อได้ที่ Shopee นะครับ ร้านชื่อว่า Youpin Thailand Store สปอนเซอร์ใจดีของเรานั่นเองนะครับ เกือบลืมบอกไปนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เจ้า TROUVER Power 11 ตัวนี้นะครับ มาเล่นเกมในเพจกันดีกว่า ถ้าเกิดใครดูคลิปนี้แล้วกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ แล้วเข้าไปกดติดตาม Youpin Thailand Store ในแอป Shopee จากนั้นแคปหน้าจอ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์นะครับว่าทำไมคุณถึงอยากได้ TROUVER Power 11 ตัวนี้ไปใช้งานที่บ้านนะครับ คอมเมนต์ที่ประทับใจทีมงานเรามากที่สุด เราจะส่งเจ้าตัวที่ดีมเอามารีวิวตัวนี้ให้ถึงบ้านเลยครับผม ถ้าดูจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจเพจไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้ดีมและทีมงานก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ